ซึ่งท่านผู้ชมคะจากการที่มีเหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เลยทำให้หลายฝ่ายจะต้องออกมาหาแนวทางในการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนั้นซ้ำขึ้นอีกนะคะแต่ถ้าหากว่าเกิดเหตุขึ้นเนี่ยค่ะควรจะมีขั้นตอนพื้นฐานอย่างไรหากว่าจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์กราดยิงตามหลักวิธีที่ถูกต้องนะคะดังนั้นก็เลยจะต้องมีการซักซ้อมเกิดขึ้นค่ะ
ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้น คนร้ายพร้อมอาวุธในมือ ตะโกนเรียกร้องความต้องการบางอย่างและพยายามเข้ามาในโรงเรียน คนร้ายจึงเข้าไปในโรงเรียน ในขณะที่นักเรียนชั้นอนุบาลกำลังเรียนอยู่ภายในห้องเรียน เป็นเหตุการณ์สมมุติที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาล ร่วมกับภาคีเครือข่ายจำลองขึ้น เพื่อซักซ้อมแผนเผชิญเหตุคนร้ายเข้ามาก่อความวุ่นวายในโรงเรียน
พอเผชิญเหตุนะครับพอเผชิญเหตุการณ์ปุ๊บเราก็จะปฏิบัติตามขั้นตอน ซึ่งสำหรับวิธีการที่ทางโรงเรียนอนุบาลเราใช้นะครับจะเป็นหนีซ่อนเงียบนะครับเพราะว่าเป็นเด็กเล็กนะครับก็คงไม่ได้เป็นหนีซ่อนสู้นะครับก็คงสู้ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นยึดหลักการหนีซ่อนแล้วก็เงียบที่สุดนะครับ
หลังคนร้ายบุกเข้ามาได้ไม่นาน เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้น ครูประจำชั้นนำนักเรียนหลบหนี บางกลุ่มใช้วิธีหลบหนีออกนอกพื้นที่ ขณะที่บางกลุ่มหลบซ่อนตัวภายในห้องเรียน เด็กๆได้รับการซักซ้อมให้หลบแบบเงียบๆในที่ปลอดภัย ด้านนอกตำรวจและทีมกู้ภัยกำลังปฏิบัติการตามหน้าที่ของตน จนสามารถจับกุมคนร้ายได้ จึงส่งสัญญาณให้ครูนำนักเรียนออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
ฟังเป็นไปตามแผนไหม
อ่าเชื่อฟังค่ะส่วนใหญ่จะเชื่อฟังเชื่อฟังมากๆเลยคือกลัวนะคะยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงยิ่งกลัวพวกเด็กผู้หญิงนี่จะกลัวเด็กผู้ชายนี่จะมีนิดนึงที่ที่ที่อยากเห็นเหตุการณ์ว่าเอ๊ะมันมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็
แล้วการซ้อมครั้งเนี้ยอาจารย์คิดว่ามันจะต้องแบบ แก้ไขตรงไหนไหม
คืออยากให้เด็กๆได้ยินเสียงให้มันดังกว่านี้ค่ะคือเข้าไปในนั้นแล้วมันเงียบมาก
จากเหตุการณ์กราดยิงภายในโรงเรียนที่จังหวัดหนองบัวลำพู จนเกิดความสูญเสียทำให้โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษา ให้ความสำคัญในการซ้อมแผน ให้ครูและนักเรียนเข้าใจถึงวิธีการเอาตัวรอด และกระบวนการดูแลความปลอดภัยเด็กๆ ลดความสูญเสีย และซักซ้อมเพื่อนำข้อผิดพลาดมาปรับเปลี่ยนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เราจะให้ประสานการแจ้งเหตุจริงๆกับศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งก็จะลิงก์ไปทาง ศูนย์วิทยุของโรงพักสภ.เมืองขอนแก่นโดยตรงนะครับซึ่งเราจะทำให้มันเขาเรียกให้มีเหตุการแจ้งเหตุที่แท้จริงครับเหมือนจริงทุกอย่างแต่แต่ภายใต้การซ้อมแผนเราก็ต้อง save กำลัง save save ลูกหลานเราให้ไม่ให้มีอันตรายในการปฏิบัติอาวุธในการใช้ของเจ้าที่ตำรวจในการซ้อมแผนวันนี้นะครับก็จะใช้ปืนนะครับอาวุธปืนก็แบ่งกันซึ่งเป็นปืน เสียงเปล่านะครับไม่มีหัวกระสุนจริงครับเป็นปืนสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ Safe ในการซ้อมด้วยนะครับอาวุธมีดก็จะเป็นอาวุธมีดเทียมนะครับเป็นสแตนเลสไม่มีคมนะครับทุกคนก็พันเทป สีฟ้าในการ เป็นหลักสากลในการซ้อมแผนครับ
การซักซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน องค์กรภาครัฐและชุมชนรอบสถานศึกษาในการประสานงานสั่งการและติดต่อสื่อสารเมื่อเกิดเหตุไม่สงบเกิดขึ้นให้สามารถควบคุมหรือลดผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพสิ่งสำคัญคือได้ฝึกสร้างภูมิต้านทานในการรับมือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้และมีวิธีเอาตัวรอดจากการเผชิญเหตุการณ์กราดยิงได้อย่างถูกวิธี
ฝากเตือนทาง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 คณะอาจารย์แล้วก็ทางน้องๆนะครับถ้ากรณีถ้ามีเหตุ บุคคลแปลกหน้าหรือใครก็ตามแต่ที่เข้ามาในอาณาบริเวณโรงเรียนเนี่ยนะครับสามารถแจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับทันทีนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะมาก่อเหตุอะไรหรือไม่นะเพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยคือการแจ้งเหตุนะครับการแจ้งเหตุมีมีผลที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการระงับยับยั้งนะครับไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้น นะครับ
การหลบซ่อนในพื้นที่ปลอดภัยอย่างเงียบๆของเด็กๆเป็นหนึ่งในแผนเผชิญเหตุกราดยิงในโรงเรียนตามหลักสากลหนีซ่อนเงียบครูหรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ประสานขอความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งหากเป็นไปตามแผนที่ซ้อมไว้ทุกฝ่ายเชื่อว่าจะบรรเทาความสูญเสียจากเหตุที่ไม่คาดคิดได้ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสานรายงาน